เอาแล้วครับคลิปนี้ผมก็จะมาดู ยามีนนะครับเล่นเชิงนะครับ
เอาหมดยกแล้วเหรอ ยกหน้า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 
เอา10ก่อน10ก่อน10ก่อนจานสอนบอก10ก่อน10ก่อน อ่ะพี่ต้อง 10พี่สอน
ขอหน่อยขอหน่อย 10 10 10
ต้อง 10ก่อนนะ
10พี่ร้องเดี๋ยว
มาขายเลยตอนซ้อมมวย
มาถ่ายคลิป
ฮะ
มันมาถ่ายคลิปแล้วกลับเหรอ
ยามินเหรอ
แมนผมมาเล่นเชิง
มาเล่นเชิงกับมาเล่น
เล่นเชิงกับมะนาว
มาเล่นเชิงกับมะนาว
กูรู้หมดนั่นแหละพวกมึงคิดอะไร
เขา
มันอ่าน
ไม่เชื่อ
ฮะ
กูรู้หมด
ยามิน
รู้หมดอะไร
เอา
ปากดี
พูดกับน้องกับนุ่งให้มันดีๆหน่อย
มวยไม่เคยต่อยเสร็จไม่เคยเห็นหัวเห็นหางอ่ะ
ต่อย อะไรยังไม่ได้ต่อยเลยครับ
ต่อยมาได้โบนัสนะครับเขาเป็นลมตะคริวกินท้อง
ปากดี
เนื้อครึ่งโลเขาไม่ได้กิน
ปากดี
ใคร ยามินนี่นะ
ปากดี
ทำไมเป็นงั้นน่ะมันใช่เปล่ายามิน
เอายกนึง
ฮะโอเคอ่ะยกหนึ่งอ่ะจัดให้
มวย ให้ผมเล่นฝรั่งฝรั่งนี่ผมไม่เล่นนะ
เหรอ
ไม่เอาคนไทยนี่ผู้ชายยิ่งไม่เอาเลย
ยิ่งผู้หญิงนี่ชอบเลย
จำไม่ได้พี่
ไป
ไม่ได้
อ่ะมะนาวจัดหนักให้ยามินหน่อย จัดหนักให้ยามินหน่อย โอ้ยมะนาวมวยซ้ายเหรอมะนาวถนัดซ้ายใช่ไหม มะนาวถนัดซ้ายนะโอ้ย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  โอ้ยอัดเข้าไปจัดหนักให้หน่อยจัดหนักให้ยามินหน่อย
โอ้โห โอ้โห เลยจับ โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยตีลงไปยามิน โอ้ย โคตรโหดเลยแล้วพี่จะรอดเหรออย่างนี้ <laughs> ฮะ
ต่อยท้อง เตะขา
อย่าต่อยท้องดิอย่าต่อยท้องดิอย่าต่อยท้องดิ
ไม่ได้
อย่าต่อยท้องดิ
ไม่ต่อยท้อง
อย่าต่อยท้องดิ
ต่อยท้อง
นี่ ยัดหน่อยมะนาวยัดหน่อยยัดหน่อยยัดเข้าไปยามินยัดหน่อยยามินยัดหน่อยยัดคืนดิยามิน
ตัวแข็งก็พี่
ฮะ
ตัวแข็ง
เหรอ
ตัวแข็ง
ตัวแข็ง
ตี
ยัดเข้าไปดิ
โอ้โห โอ้
โอ
โห้
ยมะนาวนี่เป็นมวยนะนี่ น้องมะนาวนี่เป็นมวยเลยนะผมบอกให้นี่ ซ้อมยังกับจะไปชกเลยมะนาวนะยามิน มะนาวนี่เป็นมวยเลยนะ
เป็น
ขนาดเองยังโดนขนาดนั้นแล้วพี่จะรอดเหรอวะ
สบาย
อ่ะดูกันต่อนะครับ
โอ้โห
พี่โจก็มาให้กำลังใจยามินครับพี่โจ
ไม่มีคำว่าให้กำลังใจยามิน ดูสายตาก็รู้แล้วมองอะไร
พี่โจอย่านะครับพี่โจเอาดิ แล้วผมจะรอดเหรอพี่อย่างนี้ ดูสายตาพี่โจก่อนครับดูสายตาพี่โจก่อนนะ
เฮ้ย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 เอาน้ำไปแล้วพักออกก่อนพักออกก่อน
ดูนะครับดูก่อนนะพี่โจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมึงอย่าล็อกบ่อยดิวะเฮ้ย คิกบ็อกซิ่งเขาห้ามล็อก
วันไม่มีมวยเข่า
คิก วันไม่มีมวยเข่าใช่ไหมพี่โจ
ไม่มีมวยเข่า
ห้ามล็อกใช่ไหมพี่โจ
ห้าม
ล็อกนะครับ ห้ามล็อกนะครับ เอาดิเอาดิเอาเอาดิเอา โอ้ยซ้ายซ้ายยาวมะนาวซ้ายยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
จอยา จอยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 หมดยกหมดยก หมดยกหมดยก เดี๋ยวพี่ขอยก